เราสามคนมาขี่ ATV ครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าอยู่ตรงสุขสวัสดิ์ นี่รถเยอะเลย โอ้โหฝุ่นก็เยอะใช่ไหมลูก <laughs> จามทั้งวัน นี่เดี๋ยวเราจะขับอันนี้เข้าไปครับ ราคาคันละห้าร้อยห้าสิบถ้าเด็กนั่งท้ายก็ร้อยเก้าสิบครับ เราก็เลยเอาเป็น รถผู้ใหญ่สองคันครับ แล้วให้เด็กนั่ง ไปแล้ว ไหวไหมเนี่ย ไหว กลัวยกล้อมากเลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้ย ไหวไหมลูก ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วครับ ตัดภาพมาเพราะว่าเมื่อกี้ ไม่กล้าถ่ายวิดีโอจริงๆ อันนี้เป็นการขับ ATV ครั้งแรกของเรา ยังไม่ค่อยคล่อง นี่คือทางด้านในครับ สนุกรอบแรกทางสตาฟจะนำก่อนครับ แล้วก็อีกสี่รอบ จะให้เราขับเองครับ ไม่กำหนดเวลาแต่ว่าประมาณสามสิบนาที รอบหนึ่งประมาณหกร้อยเมตรครับ แต่ตอนนี้เราเสียวมากเพราะเราถ่ายวิดีโอไปด้วย โอ้ จะเลี้ยวพ้นไหมนะ เออ โอ้ ตรงนี้เสียวจะแหกโค้ง ใครอยู่ฝั่งธนมาใกล้ๆเลย อยู่ใต้ทางด่วนดาวคะนอง โอเค พี่เขานำทางหนึ่งรอบแล้วครับ สี่รอบครับ โอเคครับ อันนี้ถึงตาเราแล้ว สี่รอบ ครับ ไปลุยกันเองแล้วครับ สี่รอบ โอ้ ไปเลย ตอนนี้ชีวิตอยู่ในมือลูกแล้วครับ ให้ลูกเป็นคนช่วยเลี้ยวครับ ชีวิตอยู่ในมือเด็กเจ็ดขวบ เดี๋ยวไหวไหมครับเนี่ย ไหวไหมครับ โอ้ โอ้ โอ้ย ที่เลี้ยวไม่ดีว่ายน้ำนะ เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวซ้ายแล้วจะเล็บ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 เออ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหผ่านมาได้ดีผ่านมาได้ดี ไปเลย บีบแตรแบบนี้หน่อย <laughs> ปีดปีด
Oh, right here. The other way.
ครบ ห้ารอบแล้วครับกำลังกลับไปที่ฐาน สนุกมากสนุกไหมลูก โอ้โหซีนี่ซิ่งมากเลยซิ่งจนจะดีถ่ายวิดีโอไม่ได้เอ้ยเอ้ยซีนี่ซีนี่อันนั้นให้ซีนี่ขับครับ เราก็ช่วยคุม เอ้ยเบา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  ได้ขับเองลงคลองแน่กดเบาๆบับปรากฏเลยครับผมเดี๋ยวพุ่งชนร้านเขาอะพุ่งชนร้านเขายุ่งเลยอย่ากดอย่ากดอย่ากด พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่ากด เบาๆลูกเบาๆลูกโอ้ยเดี๋ยวพุ่งชน อ่าโอเคอ่าเบรกไว้เอ๊ลงรถก่อนครับ
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family Singing is the show.
<laughs>
I don't understand.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้